วันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนเรื่องของการหาร เมื่อวานนี้เป็นเรื่องของการคูณ วันนี้จะเป็นการหารบ้างนะคะ แต่ครูผึ้งจะยังไม่ลงเรื่องโจทย์ปัญหานะ จะเป็นวิธีทำก่อนนะคะ มาดูเลยหน้าแรกเหมือนเดิม หน้าแรกนี้ให้หนูเขียนวันที่ก่อนนะคะ
ผมไม่ได้เขียนที่
ใช่ วันนี้วันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ลูกก็เขียนตามคุณครูเลย เขียนวันที่เสร็จขีดเส้น1เส้นด้วย ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ เขียนเลขด้วยทั้งอาราบิกแล้วก็เลขไทย0ถึง9นะคะ จะได้เขียนเลขไม่ผิด ไม่กลับหัวกลับหาง
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะหลายคนเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะแล้วค่ะ
ค่ะเขียนคำว่าคิดเลขเร็ว จ้า เขียนคำว่าคิดเลขเร็วไว้รอนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้น เสร็จแล้วเตรียมตัว เตรียมตัว แหมมีกระดิ่งด้วย
ครับ
<laughs> จะนับถอยหลังแล้วเด้อ 5 4 3 2 1 อ้าว โจทย์มา
32
โอ้โห เร็วมากเลย 32 วินเนอร์ใช่ไหม เสียงวินเนอร์เนาะ วินเนอร์ตอบหรือเปล่าลูกตะเกียบ
ผมตอบ
วินเนอร์ครูเพิ่งจำเสียงวินเนอร์ได้ 32 ถูกต้อง ต่อไป ข้อที่2นะคะ เตรียมตัว 5 4
โอ้
3
อย่าเพิ่ง
โห
โอ้ เสร็จแล้วเสร็จตั้งนานแล้วล่ะ
2 1 โจทย์มา
23ค่ะ
โอเค
22
<laughs> ได้คำตอบแล้วคือ 23 ถูกต้อง ยีหงนะคะ 2 คะแนน หน้านี้เราจะมีสิทธิ์ตอบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ คนไหนที่ตอบแล้วในหน้านี้ก็จะ ไม่มีสิทธิ์ตอบอีกแล้ว ให้คนอื่นตอบบ้างนะคะ ข้อที่3นะ 5 4 3 2 1
42ค่ะ
ได้ยินเสียงใคร 42 คะ
สตางค์
สตางค์ได้คะแนนไป2คะแนน 42 ถูกต้อง อ้าว ต่อนะคะ ข้อต่อไป 5 4 3 2 1 โจทย์มา
4,000 ต่อ9
มีคนตอบ9แล้ว คนแรกครูได้ยินจามหอมก่อนนะ ตอบ9ถูกต้อง จามหอม ต่อไป ข้อต่อไปนะคะ 5 4 3 2 1
ข้อนี้หนูขอตอบหนูจ้า
19ใครตอบ19ตะกี้อ่ะ
เนทครับ
เนทใช่ไหมคะโอเคเก่งมากได้19ถูกต้องครับ เนส นัชชากร2คะแนนข้อต่อไป 5 4 3 2 1
3
ใครเอ่ย
คนครับ
พลเหรอคะ
ครับ
ณัฐพลลุงจิ่งใช่ไหมลูก
ครับ
โอเคพลเก่ง
ตอบก่อนก็ได้
เก่งมากได้2คะแนนต่อไป
ฉันว่าสตางค์น่าจะใช้เครื่องคิดเลขแน่นอน
ใช่สตางค์ตอบไวเกินไป <laughs> อ่ะ
มีพิรุธครู
มีพิรุธถูกต้องมีพิรุธแน่รู้จักใช้คำ ต่อไปค่ะ
ได้ผมไม่คงตอบได้เลยคนมีพิรุธนะ
<laughs>
งั้นหนูเปิดกล้องไว้เลย
เดี๋ยวสตางค์เปิดกล้องเลยนี่เห็นไหมแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ย ต่อไปข้อ7นะคะ 5 4 3 2 1
2
ใครตอบ6เอ่ย ใครอ่ะใครคะตะเกีย
มุทิตาค่ะ
มุทิตาใช่ไหมคะลูก มุทิตาตอบ6ใช่ไหมลูกตะกี้
ไม่ใช่ค่ะหนูตอบ2
อ๋อเอ้ยซื่อสัตย์นะให้คะแนนความซื่อสัตย์1คะแนน ตะกี้ใครตอบ6มีไหม
เมื่อกี้หนูคิดได้6
คิดได้แต่ผมยังไม่ได้ตอบใช่ไหมตะกี้ครูเพิ่งได้ยินเสียงใคร6ขึ้นมาเบาๆอ่ะ
เสียงมันน้อยๆอะครู
อ๋อเนาะน้อยๆอ่ะแล้วก็ไม่มีใครแสดงตัวด้วยว่าเป็นเจ้าของคำตอบเพราะงั้นข้อนี้ก็ หา
ฟาไปเลย
ฟาวเนาะข้อนี้ก็ฟาวค่ะตอบ6ถูกต้องคิดยังไงลูกข้อนี้ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหม16หาร 4
4 หาร 6ค่ะ
4มันคูณอะไรได้16ก็4 4คูณ4ได้ 16ใช่ไหม
ก็ 4 หาร 6 อีก2
ในวงเล็บมันคือ4บวกกับข้างนอกอีก2กลายเป็น6นะคะอันนี้ก็คือการคิดเลขเร็วขีดเส้น1 เส้น
ครับเปิดเป็นเลยใช่ไหมครับ
ผมเขียนหมดแล้วเหรอ ผมเขียนทันคุณครูหมดทุกข้อหรือยัง
ทันครับ หนูไม่ได้เสร็จไม่คิดเลข
หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอค้างไว้ให้เพื่อนที่ยังไม่เสร็จแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปหน้าต่อไปกัน โอเคเสร็จแล้วนะคะทีนี้ลูกหน้าต่อไปนี้จะเป็นการหารการหารนี้ยังไม่มีการหารสั้นหารยาวจะเป็นโจทย์แบบนี้อยู่10ข้อ จะให้ครูผึ้งเก็บคะแนนไหมเหมือนเดิมแบบนี้ไหม10ข้อ
เก็บ
งั้นเก็บคะแนนแบบนี้นะคะหน้าต่อไปเขียนจงเติมคำตอบค่ะ วันนี้ไม่ต้องพับครึ่งหน้ากระดาษนะ ข้อที่1เตรียมตัว 5 4 3
โอ
2 1
้ งั้นจะเขียนเร็วๆดิไม่งั้นก็แคปหน้าจอ 0
ผิด
64ค่ะ
ผิด
1
ถูกต้อง1จำหอมคิดยังไงให้ได้1จำหอมถูกต้อง1 ค่ะ
ก็ 8หาร8ก็ได้1สิครู
8หาร8ก็ได้1ใช่ไหมคะ นี่นะคะก็คือว่าเวลาที่เราจะหาคำตอบนะว่าหารได้เท่าไหร่เราจะมาดูนี่2ตัวเนี้ยค่ะ มันคูณกันนะคะ ถ้าหาก2ตัวนี้คูณกันแล้วมันจะได้เท่ากับตัวหน้า สมมุติอันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะ ถ้าสมมุตินะคะลูก ครูผึ้งตั้งโจทย์อย่างนี้ สมมุติครูผึ้งถามว่า12หาร3เท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาดูว่าเอ๊ะ3มันคูณอะไรคะ แล้วได้12
4 4 4
3คูณ4ได้12ดังนั้นคำตอบก็คือ4แบบนี้ลูก นึกออกไหม
นึกออกค่ะ
ถ้าสมมุติว่าอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะ เอาเลขเยอะๆหน่อย64หาร8ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ
8 8 8 8 8
ก็คือ8คูณ8ได้64ใช่ไหม ดังนั้นคำตอบก็คือ8ตะกี้พี่หงตอบ2ข้อแล้วเนาะ ทีนี้ข้อต่อไปจะให้คนอื่นตอบบ้างนะ15หาร5ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ ดูว่า5มันคูณอะไร
3 3
3ถูกต้อง อันนี้ทบทวนก่อนนะ ทีนี้เอา72หาร9ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ
9
9
9
คูณอะไรได้72
เท่ากับ8
เท่ากับ8เพราะ9คูณ8มันจะเท่ากับ72อ่ะลูก เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
ทีนี้โจทย์ข้อต่อไปแล้วนะ เตรียมตัว 5 4 3 2 1
0
ผิดค่ะ
1
ผิดค่ะ
9
9 ค่ะ
9
อ้าว ใครตอบ 9
3 ผม
วินเนอร์ตอบ9นะคะ ถูกต้องค่ะ เพราะ1คูณ9เท่ากับ9ดีมาก 5 4 3 2 1 โจทย์มา อะไรหาร7เท่ากับ5
35
35ใครตอบเอ่ย
เนต
เนทค่ะ เก่งมาก เนทคิดเองใช่เปล่า35นะคะ ถูกต้องก็คือวิธีคิดเหมือนเดิมลูก ก็คือทำไมคะ นี่ไงตัวตั้งกับผลหารนี่นะ เวลามันคูณกันแล้ว มันจะต้องได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ต้องได้เท่ากับตัวตั้งแบบนี้นะคะ โอเค ข้อต่อไป
ข้อต่อไป
5 4
ครับ
3 2 1
1
48หารอะไรเท่ากับ8
8 8ค่ะ
ผิดจ้ะ
85ครู85
ผิดจ้ะ
85 6ค่ะ
ตะกี้ใครตอบ6คะ
เดือนค่ะ
แสงเดือนดีมาก ตอบ6ค่ะ เพราะ6คูณ8มันได้48นะคะ อันนี้7คูณ5ได้35แบบเนี้ย ต่อไปข้อ5 5 4 3 2 1 โจทย์มา อันนี้คำตอบหลากหลาย ตอบได้หลายคน อะไรเอ่ยหารกันแล้วได้3ลูก
2 หาร 4ค่ะ
พี่หงบอกมาว่า12หาร4เด็กๆ12หาร4เท่ากับ3ไหมคะ
ทำไมผมไม่ครับครูครับ
ถูกต้องแล้ว เพราะว่า4คูณ3มันได้เท่ากับ12ถูกไหม ดังนั้น12หาร4ก็ได้ค่ะ มีคำตอบอื่นอีกลูก
ผมไม่รู้
อะไร มันหารกันได้3อะลูก อะไรหารกันได้3
3 หาร 1
3หาร1ถูกต้องค่ะ3หาร1ก็เท่ากับ3เหมือนกันใครตอบ
ผมมันตอนหนึ่ง
ใครอะวินเนอร์หรือเปล่า
หนูด้วย
แต้วด้วยนะ
ที่ผมไม่ได้ตอบคำถามข้อนี้อะไรนะได้3 1
มีแต้ว
15 อะไรนะ15หารอะไรนะ
แต่กี้มีคนตั้งต้นถูกแล้วอะลูก15เนี่ยแหละถูกละ แต่มันหารอะไรนะ มันถึงจะได้3
1 กับ 3
15หารอะไรได้3
15หาร 3 ไม่15หารอะไร
เนี่ยหาดูซิว่า3มันคูณอะไรได้15
คูณอะไรได้15 3 คูณ 5
นี่ไงก็15หาร5ไงลูกเท่ากับ3ไง เนี่ยคำตอบหลากหลายนะคะทุกคนที่ตอบมาตะกี้ได้คะแนนหมดเลย มีแต้ว มีพี่หง แล้วมีใครอีกคะลูก
ครับ
ธนภัทรใช่ไหม โอเค3คนนี้นะคะ ได้ไปคนละ2คะแนนครูเพิ่งเลือกอันนี้ค่ะ ไม่เหมือนใครสักคนเลยเห็นไหม18หาร6ก็ได้3เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนี่ย2ตัวเนี้ย2ตัวสุดท้ายอ่ะเวลามันคูณกันแล้วมันจะได้ตัวหน้าลูก เนี่ย6คูณ3มาได้เท่ากับ18นั่นเองค่ะ ต่อไปนะ มีอยู่10ข้อนะคะวันนี้ ถ้าเสร็จ10ข้อนี้ก็คือวันนี้จบละ พักได้เลย ข้อต่อไป5
ข้อครับครู
มี10ข้อผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวนะครูเพิ่งขอเวลาให้คะแนนเพื่อนตะกี้ก่อน แต้วพี่หง
6
แล้วก็โอมเพียง ทุกคนเตรียมพร้อม
ชั่วโมงแล้ว
5 4 3 2 1
0อะไรนะแชมป์อะไร แล้วนับเวลาให้ 6ครับ
ใครตอบคะ
6 6 6
ใครตอบอ่ะลูก
คน
โพนอีกแล้วเหรอตะกี้โพนได้แล้วหรือยังข้อเนี้ยหน้าเนี้ย
ยังครับ
ยังนะคะ โอเค ตอบ6ถูกต้องค่ะ เพราะ9คูณ6ได้54นะคะ ต่อไป 5 4 3
2 1 12ค่ะ
2 ใครตอบเอ่ย
พิงกี้ค่ะ
พิงกี้เก่งมากค่ะ ได้12นะคะ12 7เป็น84ค่ะ ต่อไปนะ5 4 3 2 1
0
อะไรหาร5ได้5ได้11
3 3ค่ะ
ไม่ใช่ลูก
โอเค
จำหอมว่าไงนะ
55
ถูกต้อง55เก่งมาก เพราะ5คูณ11ได้55ไงคะ มวยอ่อนว่าไง
หน้าไม่พอเป็นหน้าต่อไปได้ไหมคะ
หน้าไม่พอใช่ไหมคะ ฝั่งนี้หนูว่างไหม กระดาษฝั่งเนี้ย
ว่างค่ะ
ใครไม่ได้ปิดไมค์ปิดไมค์ให้ครูด้วยค่ะ ถ้าใครที่กระดาษพอลูกไม่ต้องขีดเส้นกั้นหน้า แต่ถ้าใครกระดาษไม่พอให้มาต่อฝั่งนี้ แล้วลูกก็ขีดเส้นกั้นหน้าตรงกลางด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไป ข้อ9ค่ะ 5 4 3 2 1
ตอบ7ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จ้า แม็กกี้ แม็กกี้ว่าไงนะ
10
ฮะ
รู้
แม็กกี้ตอบ10ครับโอเค แม็กกี้ถูกต้องค่ะแม็กกี้ตอบ10ถูกต้องเพราะ10คูณ7เท่ากับ70นะคะ ข้อต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะข้อสุดท้าย5 4 3 2 1คำตอบนี้ตอบได้หลายคนอะไรหารกันได้8บ้าง
8 หาร 1ครับ
8หาร1ครับใครตอบเอ่ย
คูณ
คำตอบของพลคือ8หาร1ถูกต้องค่ะแต่ว่าพลได้สิทธิ์ในหน้านี้ไปแล้วนะคะ จ้าพร้อมค่ะ
16 หาร 2
16หาร 2
4 คูณ2 4 คูณ 2นะคะ
4คูณ2อันนี้มันหารไม่ใช่คูณ ตะกี้จามหอมบอกว่า16หาร2ใช่ไหมคะ
4
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ16หาร2เท่ากับ8นะคะเพราะว่า8คูณ2มันได้เท่ากับ16ถูกต้องค่ะ ได้1แบบแล้วจามหอมต่อไป ครูผึ้งใบ้ให้นะคะ มันมีที่ว่างอยู่แบบนี้ ถ้าตรงกลางเป็นหารแล้วต้องได้เท่ากับ8ใช่ไหม เวลาหนูคิดหนูก็คิดสิว่า เอา8มาคูณอะไรแล้วมันเท่ากับตัวหน้า อย่างที่ตะกี้ตามหอมคิดอะ8คูณ2มันได้16เขาก็เติม2ตรงนี้16เข้ามาใส่ตรงนี้แบบนี้อ่ะ คนอื่นๆก็ลองคิดดูว่าเอ๊ะ อะไร
โอ้
เติมอะไรได้อีก
ตอบเยอะเลยอะครู
คำตอบเยอะมากใช่แล้ว
8 หาร 1
8หาร 1ไปแล้ว
เติม 16 เป็น เติม16ครับ
16ไปแล้วขอเลขอื่นบ้าง อ่ะครูใบให้ละกันถ้าหากตรงนี้เป็น3ข้างหน้าจะเป็นอะไร
4 4 4
24มันก็เป็น24นี่ไงคิดได้ตั้งหลายอย่าง
40 หาร 5
ลูกเจมบอกว่า40หาร5เท่ากับ8ถูกไหมคะ
เท่ากับเท่าไหร่วะ
ถูกต้องเพราะ5คูณ8เท่ากับ40ลูกเจมได้2คะแนน80หาร10ได้ยินเสียงมีคนช่วยบอกอยู่นะคะ
เป็นเสียงพ่อ
<laughs> โอเคแต่ถูกต้องค่ะ80หาร10เท่ากับ8ถูกต้อง เด็กๆมีอีกไหมคะที่เด็กคิด
ไม่น่าจะมีแล้ว
จริงๆมันมีมากมายมหาศาลเยอะมาก
หาร 6ค่ะ
ฮะ
มีเยอะ
อะไร
48 หาร 6ค่ะ
ค่ะ อันนี้ใครตอบคะเนี่ย
พิงกี้ค่ะ
พิงกี้ 48 หาร 6 ถูกต้องค่ะ เพราะ6คูณ8เท่ากับ 48 นะคะ โอเค ตะกี้พิงกี้ได้นะคะ มาครูผึ้งเฉลยเลยดีกว่า มันมีเยอะแยะมากเลยนะคะ ที่ครูผึ้งยกตัวอย่างไป แต่ครูผึ้งเลือก 80 หาร 10 ค่ะ เหมือนที่ตะกี้ มีคนบอกมาเลยนะคะ ถ้าหากใครพอใน 10 ข้อนี้นะ ลูกก็ไม่ต้องมาต่อตรงนี้ ไหนมีใครไม่พอบ้างมีไหม ใครที่กระดาษพอนะคะ ลูกก็เขียนแบบนี้ ตรงที่มันเป็นโยงเส้นที่ครูเขียนลูกศรทั้งหลายแหละนี่นะ ไม่ต้องเขียนตาม อธิบายเพื่อนก่อน ตะกี้มีคนบอกกระดาษไม่พอ ให้มาเพิ่มตรงนี้ ตรงส่วนที่หน้าว่างๆตรงนี้ แต่ถ้าใครกระดาษพอแล้วให้เขียนเหมือนครูผึ้งนะคะ โอเค ทีนี้จะเป็นเวลาของการส่งงาน ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆได้ทบทวนเกี่ยวกับการหารนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ